สวัสดีครับ ผม Pongdech Sarakarn ครับ เติมเต็มชีวสถิติอย่างมืออาชีพวันนี้เนี่ยนะครับ ก็จะคุยกันเรื่องของตัวแบบเชิงเส้นทั่วไปนะครับ และก็ข้อจำกัดที่พวกเราเวลาเอามาใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล ในงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์สุขภาพ ประเด็นก็คือเวลาพูดถึงตัวแบบเนี่ย เราจะไปมองถึงเรื่องของ สมการนะครับ ใน ทางสถิติเนี่ยเราถือว่ามันเป็นสมการ regression หรือสมการถดถอย เพราะฉะนั้นเวลาเรา พูดถึงตัวแบบนะครับ ให้พวกเรานึกถึงสมการถดถอย สมการถดถอยเนี่ยมันก็คือสมการที่มีตัวแปร y เป็นตัวแปรผลลัพธ์ และก็มีตัวแปร x นะครับเป็นตัวแปรปัจจัย หรือบางครั้งเราเรียกว่าตัวแปรอิสระ หรือเวลาเรานำไปเรื่อง ใช้ในเรื่องของการพัฒนาตัวแบบก็เป็นตัวแปร covariate เพราะฉะนั้นคำพวกนี้นะครับเป็นคำที่ถูกนำมาใช้เรียกนะครับตัวแปรนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราจะต้องเข้าใจ นะครับว่ามันมีความหมายเดียวกัน แต่ในแต่ละ field หรือในแต่ละ แนวคิดในการพัฒนาตัวแบบเนี่ยก็อาจจะถูกเรียกไปแตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้น confounder หรือตัวแปรกวนในบางครั้งเนี่ยเราก็ต้อง identify ให้ชัดเจนว่า มันคือตัวแปร covariate หรือตัวแปรปัจจัยนั่นแหละ แต่เพียงว่าบทบาทมันเนี่ยถูกนำมาคิดบนพื้นฐานของการเป็นตัวแปรกวน นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการพัฒนาตัวแบบเนี่ยยังมีรายละเอียดอยู่พอสมควรครับ แต่ขอให้พวกเราเข้าใจว่าพอพูดถึงตัวแบบปั๊บนะครับมันคือเรื่องของ สมการถดถอยนะครับ ซึ่งมีตัวแปรเกี่ยวข้องอยู่ สอง ตัวแปรก็คือ ตัวแปรผลลัพธ์ หรือตัวแปร y กับตัวแปร x นะครับ หรือตัวแปร ปัจจัยนะครับ ทีนี้ เวลาพูดถึงตัวแบบเนี่ยนะครับ ให้พวกเรานึกถึงตัวกรอบการทำงานที่มีลักษณะเป็น แบบหนึ่งเดียว หรือมีลักษณะเดียวกัน นะครับ เพราะในกรอบการทำงานแบบหนึ่งเดียว หรือมีลักษณะเดียวกันเนี่ยมันก็เหมือนเพจฟอร์ม ในทางระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ก็คือ ถ้าใครจะมาอยู่ในเพจเพจฟอร์มเดียวกันเนี่ยจะต้องมีกลไกการทำงานที่คล้ายกันแบบเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นตัวแบบก็เช่นเดียวกัน ตัวแบบทางสถิติที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยครับ ที่ผมจะเล่าวันนี้ก็คือตัวแบบเชิงเส้นทั่วไป หรือ General Linear Model นะครับหรืออักษรย่อคือ จี แอล เอ็ม นะครับ ซึ่ง จี แอล เอ็ม ตัวเนี้ยนะครับ มันก็จะมี concept ของ กรอบทำงานพื้นฐานที่พวกเราจำเป็นจะต้องทราบนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยวิธีการทางสถิติใด ๆ ก็ตาม นะครับที่นะครับที่มี ลักษณะการทำงาน บนพื้นฐานเดียวกัน บนกรอบนี้ เราจะเรียกวิธีการทางสถิตินั้นว่าอยู่ภายใต้ตัวแบบ เชิงเส้นทั่วไปคำว่าตัวแบบเชิงเส้นเนี่ยถูกพัฒนามาจาก สมการเชิงเส้นทั่วไปนะครับ ซึ่งสมัยที่เราเรียนเนี่ย สมการเชิงเส้นนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันมีตัวแปรที่เกี่ยวข้องอยู่สองตัวหลักๆ ก็คือตัวแปร y นะครับจะอยู่ฝั่งด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็คั่นด้วยเครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเรื่องของ ประกอบด้วยค่าคงที่กับค่า ตัวแปร x พร้อมกับตัวสัมประสิทธิ์ของ x ลักษณะของตัวแปร x กับ y ที่มีความสัมพันธ์เชิงเส้นเนี่ยนะครับ ก็เหมือนกับที่เราเห็นกันเนี่ยนะครับ ก็คือเราสามารถแทนค่า x นะครับ เมื่อเรารู้ค่า x เราสามารถรู้ค่า y นะ เสร็จแล้วเมื่อแทนค่า x ใดๆ เราก็จะพบว่า y ที่ได้เนี่ยนะครับ กับความสัมพันธ์ของ x ที่แทนค่าเข้าไปเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะเชิงเส้น เราก็เลยเรียกมันว่า สมการเชิงเส้น เสร็จแล้วสมการเชิงเส้นตัวนี้ถูกนำมา พัฒนาเป็นตัวแบบนะครับ บนพื้นฐานข้อมูลนะครับที่มีลักษณะเชิงเส้น หรือมีความสัมพันธ์ระหว่าง x กับ y ในลักษณะเชิงเส้นนะครับ ก็เลยกลายเป็นการพัฒนามาเป็น ตัวแบบเชิงเส้น เราเรียกมันว่าเชิงเส้น เพราะบนพื้นฐานของสมการเชิงเส้น และตัวสมการเชิงเส้นตัวนี้เราก็คุ้นเคยกันในลักษณะของ สมการถดถอย นะครับ ต่อไปเราจะมาดูเรื่องของคุณลักษณะหรือกรอบการทำงานของตัวแบบเชิงเส้นทั่วไปนะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่สองลักษณะสำคัญที่พวกเราจะให้ต้องให้ความสำคัญนะครับในการตรวจสอบนะครับ เพื่อเอามา พิจารณาและก็ตัดสินใจเลือกใช้ตัวแบบเชิงเส้นทั่วไปในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ประเด็นที่หนึ่งก็คือลักษณะข้อมูลของตัวแปรผลลัพธ์หรือตัวแปรตามที่ อยู่ในคำถามวิจัยของเรานะครับ ซึ่งตัวแบบเชิงเส้นทั่วไปเนี่ยจะรองรับได้เฉพาะนะครับเฉพาะตัวแปรตามที่มีลักษณะแบบต่อเนื่องเท่านั้น หรือตัวแปรผลลัพธ์ที่มีลักษณะแบบตัวเลขนะครับ เช่นระดับคะแนน หรือปริมาณสารต่างๆนะครับ ประเด็นที่สองก็คือเรื่องของการ มีข้อตกลงเบื้องต้น ซึ่งข้อตกลงเบื้องต้นของตัวแบบเชิงเส้นทั่วไปเนี่ยค่อนข้างจะเข้มงวดนะครับ แล้วค่อนข้างจะมีปัญหาอยู่พอสมควรในทางปฏิบัตินะครับ ก็จะมีประเด็นหลักๆที่เรานำมาพิจารณานะครับ โดยเราจะพิจารณาจากตัวความคลาดเคลื่อนหรือ residual นะครับ residual หรือความคลาดเคลื่อนตัวนี้ก็คือความแตกต่างที่เกิดขึ้นระหว่างค่าจริงนะครับกับค่าประมาณ นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาตรวจสอบเราพิจารณาอยู่สามประเด็นหลักๆนะครับ ประเด็นแรกก็คือเรื่องของการแจกแจงแบบปกติ นะครับ ประเด็นที่สองก็คือเรื่องของความแปรปรวนต้องเท่า หรือมีค่าคงที่นะครับ ประเด็นที่สามก็คือเรื่องของความเป็นอิสระ นะครับ ความเป็นอิสระ เพราะฉะนั้นในสามประเด็นเนี่ยในทางปฏิบัติค่อนข้างจะ มีปัญหาอยู่พอสมควร แต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็คือว่า เรากำลังพูดถึงว่าคุณคุณสมบัติของตัวแบบเชิงเส้นทั่วไป ถ้าเข้าข่ายในลักษณะ สองสาม ประเด็นที่ผมเล่าไปเมื่อกี้นะครับพวกเราก็สามารถใช้ตัวแบบเชิงเส้นทั่วไปในการวิเคราะห์ข้อมูลได้ ซึ่งนะครับซึ่ง วิธีการทางสถิติที่อยู่ภายใต้ตัวแบบเชิงเส้นทั่วไปเนี่ยก็มีหลายวิธี ซึ่งแต่ละวิธีก็จะอยู่บนพื้นฐานหรือ เทมเพลตเดียวกันนะครับ ก็คือมีคุณลักษณะเดียวกันนะครับ นั่นก็คือว่าจากการที่มีคุณลักษณะเดียวกันเนี่ยมันทำให้ นักวิจัยเนี่ยหรือพวกเราเนี่ยสามารถที่จะแปลผลหรือเชื่อมโยง นะครับ วิธีการทางสถิติต่างๆเนี่ยไปหากันได้ เพราะมันอยู่ในตัวแบบเดียวกันนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะใช้สถิติคนละตัว และถูกนำไปใช้ภายใต้คำถามวิจัยคนละแบบ ก็จะได้คำตอบที่นำไปสู่การสรุปผลในทิศทางเดียวกันนะครับ ทีนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ ข้อจำกัดนะครับ คือจริง ตัวแบบเชิงเส้นทั่วไปเนี่ยมีการถูกนำมาใช้ค่อนข้างแพร่หลายนะครับในหลายๆสาขา แต่ทีนี้ถ้าเรามาโฟกัสเฉพาะในงานวิจัยทางด้านสาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพเนี่ยเราจะพบว่า ตัวแปรผลลัพธ์เนี่ยนะครับในงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์สุขภาพส่วนใหญ่จะเป็นผลลัพธ์ที่มีลักษณะเป็น แจงนับนะครับหรือเป็นลักษณะเชิงกลุ่ม นะครับยกตัวอย่างเช่น เสี่ยงไม่เสี่ยงตายไม่ตายหรือแม้แต่ จำนวนความถี่ที่เกิดขึ้นภายใต้ ช่วงเวลาหรือภายใต้เงื่อนไขที่ต้องการทราบนะครับขณะเดียวกันหรือแม้แต่เรื่องของ ลักษณะของ time to event นะครับก็คือระยะเวลาการปลอดเหตุการณ์ที่เป็นตัวแปรหนึ่งที่สำคัญที่ถูกนำมาใช้ ในการพิจารณาโรคบางโรคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เป็น ปัญหาว่าเอ๊ะถ้าเราจะเอามาใช้ นะครับเอาตัวแบบเชิงเส้นทั่วไปเนี่ยมาใช้ในงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์สุขภาพเนี่ย มันจะมีข้อจำกัดอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาคุยกันเรื่องข้อจำกัด ทีนี้ผมจะโฟกัสไปที่ข้อจำกัดหลักๆนะครับที่เรา จะนำมาพิจารณานะครับมีข้อจำกัดหลักๆอยู่สองประเด็นใหญ่ๆนะครับประเด็นแรกก็คือเรื่องของตัวแปรผลลัพธ์นี่แหละนะครับ ตัวแบบเชิงเส้นทั่วไปรองรับได้ เฉพาะตัวแปรผลลัพธ์ที่มีลักษณะแบบต่อเนื่องเท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ก็จะมีปัญหาว่าเวลานำมาใช้ในงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์สุขภาพเนี่ยมันอาจจะมี งานวิจัยบางงานวิจัยที่ใช้ได้บางงานวิจัยที่ใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องพิจารณาตรงนี้นะครับประเด็นที่สองนะครับประเด็นที่สอง กรณีเรื่องของ ตัวแบบเชิงเส้นทั่วไปเนี่ย มีข้อตกลงเบื้องต้นที่ค่อนข้างจะเข้มงวด นะครับ โดยเฉพาะ เรื่องของ การแจกแจงแบบปกติ กับเรื่องของความเท่ากันหรือความคงที่ของความแปรปรวน สองตัวเนี้ยนะครับซึ่งค่อนข้างจะ มีปัญหามากในทางปฏิบัตินะครับซึ่งจะ ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงของข้อมูลที่เราเก็บรวบรวมมาได้นะครับทีเนี้ย ข้อจำกัดตัวนี้ ก็ได้มีการพยายามที่จะหาทางออกหรือหรือหาวิธีการแก้ไข โดยการ transformation นะครับก็คือการแปลงข้อมูล นะครับซึ่งประเด็นการแปลงข้อมูลเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่า เป็นประเด็นที่ยังมีข้อถกเถียงกันอยู่พอสมควรนะครับก็มีหลายมุมมองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะ ยกมาพูดเนี่ยให้เห็นว่ามันมีมุมมองไหนที่มันน่าจะสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นข้อจำกัดในการนำมาใช้นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการแปลงข้อมูลเนี่ยประเด็นที่หนึ่งนะครับ เวลาข้อมูลเบ้เนี่ยนะครับ เราก็จะมักจะไปใช้วิธีการแปลงโดยใช้การแปลงด้วย log นะ ทีเนี้ย ข้อจำกัดของการใช้ log เนี่ยเพราะเราก็ต้องเข้าใจธรรมชาติของตัว log เนี่ยนะครับ ตัว log เนี่ยเวลามันไปใช้กับข้อมูลที่มีลักษณะ เป็นจำนวนศูนย์ หรือจำนวนติดลบ มันคำนวณไม่ได้ ใช่ครับมันจะหาค่าไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาย้อนกลับไปดูว่าในตัวข้อมูลดิบที่เราจะแปลงค่าเนี่ยมันมีค่าข้อมูลติดลบไหมและมันมีค่าข้อมูลที่เป็นศูนย์ไหม ถ้ามันมีเนี่ยมันจะทำให้การ transformation หรือการแปลงข้อมูลเนี่ยทำไม่ได้นะครับในกรณีค่าที่เป็นสองค่านั้นนะครับประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองก็มีบาง journal นะครับที่เขียน และก็ให้ข้อเสนอแนะว่า หรือตั้งข้อสังเกตว่าการที่เราใช้ log แปลงข้อมูลนะครับ มันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่จะทำให้คุณสมบัติสองคุณสมบัติเนี่ย ย้อนกลับมา คืนสภาพ ไปในเวลาเดียวกันยกตัวอย่างเช่นการ transform โดยใช้ log เนี่ยเป้าหมายเราต้องการ transform ให้ ข้อมูลที่เบ้เนี่ยนะครับกลับมาเป็นข้อมูลปกติ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันมี assumption อีกข้อหนึ่งบอกว่าความแปรปรวนต้องคงที่ เท่ากัน นะเพราะฉะนั้นบทความวิจัยหลายบทความวิจัยตั้งข้อสังเกตว่าการ transform โดยใช้ log เนี่ย มั่นใจได้แค่ไหนว่าสองสถานการณ์ของ assumption ที่ที่เรากำลังตรวจสอบจะเกิดขึ้นแล้วก็กลับมาดีขึ้นพร้อมกัน นะครับก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบปกติด้วยและก็มีความแปรปรวนเท่ากันด้วย เมื่อใช้การ take log เพียงอย่างเดียว อันนี้ก็เป็นประเด็นนะครับ ประเด็นสุดท้ายที่มีการพูดถึงก็คือเรื่องของ การกระทำการแปลงข้อมูลเนี่ยเกิดขึ้นในระดับของตัวอย่าง นึกภาพออกนะครับเวลาเราแปลงข้อมูลเนี่ยเราก็จะไปข้อมูลกับตัวอย่าง แต่เวลาผลลัพธ์ที่เราได้จากงานวิจัยเราไป estimate หรือเราไปอ้างอิงถึงประชากร เราต้องเข้าใจว่าการศึกษาจากตัวอย่างเนี่ยมันมี sampling error อยู่แล้วนะครับ และก็มีปัจจัยอื่นๆที่มาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ sampling อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราการันตีได้ยังไงว่าการ transformation log take log กับตัวอย่างเนี่ยแล้วเอาไป general เอาเอาไป generalize หรือไปอ้างอิงกับประชากรแล้วมันจะถูกต้องหรือแม่นยำอันนี้ก็เป็นประเด็นนะครับ ซึ่งผมคิดว่าข้อจำกัดเหล่านี้เป็นข้อจำกัดที่มีการพูดถึงและมีการเผยแพร่ผ่านบทความวิชาการบน journal หลายๆ journal นะครับ ซึ่งผมก็เรียบเรียงไว้นะครับ แล้วก็นำมาเขียนไว้เป็นบทความให้พวกเราได้ดูนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยสามารถศึกษาได้นะครับ จากตัวท้ายสุดนะครับที่ผมจะเขียน Link ไว้นะครับในตัวคลิปนี้นะครับเราสามารถดูเพิ่มเติมได้ เพราะฉะนั้นสรุปนะครับสรุปนะสำหรับคลิปนี้ก็คือว่าข้อจำกัดที่เกิดขึ้นของตัวแบบเชิงเส้นทั่วไปนะครับที่มีการใช้งานอยู่ปัจจุบันนะครับ ก็คืออันที่หนึ่งนะครับใช้ได้เฉพาะตัวแปรที่มีลักษณะต่อเนื่อง อันที่สองนะครับก็คือเรื่องของการตรวจสอบ assumption โดยเฉพาะเรื่องของการใช้ log นะครับ ซึ่งเป็นแนวปฏิบัติที่มักใช้กันเมื่อข้อมูลมีการเบ้หรือข้อมูลที่ไม่ใช่การแจกแจงแบบปกติ เราก็มักจะไปใช้ log แต่ทีนี้ถ้าเราพิจารณาในรายละเอียดของการ take log เราจะเข้าใจว่าสิ่งที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันยังเป็นข้อจำกัด และมันก็ยังเป็นข้อถกเถียงนะเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าข้อจำกัดเหล่านี้นะครับมันมีทางออกนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะคุยในเรื่องของตัวแบบตัวแบบหนึ่ง ซึ่งพัฒนาขึ้นมาเพื่อมารองรับข้อจำกัดที่เกิดขึ้นสำหรับตัวแบบเชิงเส้นทั่วไปที่เรากำลังพูดถึงวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คืออยากจะให้พวกเราเข้าใจในเรื่องของตัวแบบเชิงเส้นทั่วไป และก็ข้อจำกัดเมื่อเราจะนำมาใช้ในการวิเคราะห์ในงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพวกเรานะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะอ่านเพิ่มเติมนะครับ สามารถดู Link ข้างล่างที่ผมทำ Link ไว้ให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้ก็ขอให้พวกเราดูแลสุขภาพ และก็เป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกๆคนนะครับ แล้วเราเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ